อ่าสวัสดีครับผม <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ถนนนวมินทร์นะฮะ นี่นะฮะ ถนนนวมินทร์ เอ่อช่วงซอยสี่สิบ สี่สิบสองนะฮะ อยู่ที่ทางเข้านี่นะฮะตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ อ่าอันนี้เป็นโครงการใหม่นะโครงการเก่าต้องเลยไปหน่อยนะฮะโครงการหนึ่งนะอันนี้โครงการใหม่ นี่นะฮะ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เขาบอกว่าอะไรวะโวยวายมาร์เก็ตเออเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงยี่สิบเอ็ดโมงเลยนะฮะ นี่นะทางเข้าทางนี้มีที่จอดมอไซค์นะฮะมีที่จอดรถยนต์เยอะแยะเลยนะฮะ มีลานจอดรถให้นะฮะมอไซค์ก็สิบบาทนะฮะรถยนต์ก็สามสิบบาท สบายๆนะฮะ มอไซค์นี่สิบบาทเองนะฮะจอดทั้งวันเลย นี่นะฮะข้างในเป็นรถยนต์นะสามสิบบาท เดี๋ยวพามาเดินนะฮะฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มาเดินนะเดินแต่ฝั่งนู้นนะฮะปกติเดินแต่ตรงสี่สองสี่สิบแถวนู้นนะฮะ ตรงนี้ที่จอดมอไซค์เยอะแยะเลยนะฮะสบายๆ เนี่ย นะฮะแล้วก็มีจอดรถยนต์ ถ้าจอดรถถูกนะฮะวันละสิบบาท ถ้ามอไซค์ก็สามสิบบาทนะฮะ สบายๆเลยนะฮะ โอ้โหนี่เสื้อผ้าเยอะแยะเลย นี่นะฮะลองเสื้อผ้ากันเยอะเลย โอ้โห เสื้อผ้าถูกๆนั้นเลยนะฮะ อันนี้โครงการโครงการใหม่นะฮะโครงการสอง โอ้โหนี่ เสื้อผ้าเยอะมากนะเสื้อผ้าเยอะจริงๆนี่นะฮะ แล้วก็มีของใช้มือสองนะฮะเพียบ เนี่ย เป็นตลาดแยกมานะฮะรองเท้ามือสองก็มี โอ้เยอะจริงๆนี่นะฮะรองเท้ามือสองเดี๋ยวพาตัดเข้าไปนะฮะ โอ้โห เยอะแยะมากมายนี่ฮะรองเท้ามือสอง โอ้โหวัยรุ่นมาเดินเพียบเลยนะฮะ สุดยอดจริงนี่รองเท้ามือสองนะฮะ โอ้ดูเสื้อผ้าเป็นกองเลย โอ้เยอะแยะมากมาย นี่นะกระโปรงกระเป๋าไม่หมดเดี๋ยวผมพาเดินตัดเข้าไปข้างในเลยแล้วกัน นะฮะ เสื้อผ้าเยอะไปหมด โอ้ห้าสิบห้าบาทเองนะฮะ นี่โอ้โหเสื้อผ้าตัวยี่สิบบาทเองนะฮะเนี่ย สุดยอด เสื้อสีสวยๆนะฮะ ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท นี่นะฮะเข้ามาอันนี้มีหลังคาเรียบร้อยนะฮะอยู่ในร่มเนาะ สบายเลยโอ้โหรองเท้า นี่ซอยเพียบ นี่รองเท้านะฮะรองเท้า เดี๋ยวพาเดินดูเกงจงเกงยีนเยอะแยะเลยนะฮะ ดูซิจะมีอะไรบ้างนะ ปกติเดินโครงการหนึ่งเยอะแล้วนะฮะไม่ค่อยได้เข้ามาในโครงการสองเนาะ นี่โอ้โหเสื้อผ้าเป็นกองๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหเยอะแยะ โอ้โห นี่นะฮะ เทปโอ้โหตุ๊กตาหมวก มากมาย โอ้หมวกเยอะหมวกสวยๆงั้นเลยนะฮะ นี่อันนี้ โอ้เสื้อผ้าลายการ์ตูน ยอด เหมือนฝรั่งเขามาเดินนะโอ้โหรองเท้าเป็นกองอย่างนี้เลยเว้ย โอ้โห รองเท้านี่รองเท้ามือสองนะฮะแบรนด์สามร้อยห้าสิบบาท นี่นะฮะมีเป็นกองกองอย่างนี้เลยอ่ะ ลองใส่กันเลยนะฮะ ไม่รู้จะมีร้านขายเครื่องเสียงเปล่านะไม่เหมือนโครงการหนึ่งนะฮะโครงการหนึ่งผมไปเรื่อยๆจะมีร้านขายเครื่องเสียงเยอะแยะเลยโอ้โหว่าดีแดดเนี่ย โหเนี่ยมือสองนะฮะเป็นมือสอง มือสองจากต่างประเทศนะ เดี๋ยวนี้แบรนด์เนมมือสองเยอะแยะหมดเลยนะฮะเข้ามานะเป็นทางเลือกนะฮะ ราคาถูกๆไม่แพงสามร้อยห้าสิบบาทต่อคู่ นี่นะฮะมีหลากรุ่นเลยนะฮะรุ่นเก่าๆรุ่นที่ตกรุ่นไปแล้ว หมวก โอ้เพลินเลยอย่างเงี้ยเพลินเลย นะฮะ โอ้ใบห้าสิบบาท นี่สิบใบสี่ร้อย <laughs> โอ้โหใครชอบงี้นะฮะใครชอบเดินตลาดเนี้ย นะฮะสุดยอดเลยนะนี่ รองเท้าเพียบเลยนะฮะรองเท้าใส่เล่นเสื้อผ้านี่เยอะนะฮะเยอะมาก โอ้โหนี่อันนี้โครงการสองนะโครงการสอง โครงการสองนะฮะมีของใช้มากมายเลยเสื้อผงเสื้อผ้า เยอะหมดเลย โอ้โหนี่ เกงยีนก็มีนะฮะโอ้รองเท้านี่รองเท้าผู้หญิง นะฮะวัยรุ่นเนี่ยชอบมาเดินเลยนะฮะมีแต่รองเท้าสวยๆงั้นเลย หมวกสวยๆนะ แต่จริงๆมันเดินทะลุโครงการหนึ่งได้นะฮะมันมีทางทะลุนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะ นี่เกงยีนนะโอ้โหมือสองนะมือสอง อ่าตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยจะของใช้มือสองจะเยอะนะฮะตลาดมือสองที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยผมว่า นะกินเนื้อที่เยอะนะฮะหลายพันไร่เลยนะ แล้วก็เป็นตลาดในร่มนะฮะมีหลังคาให้ นี่ นะสบายๆนะ มีหลังคาให้หมดนะฮะ ถ้าเป็นตลาดที่อื่นบางทีอาจจะจัดกลางลานนะฮะกลางแจ้งเนาะ ไม่มีหลังคานะฮะ ที่นี่จะมีหลังคาเนาะก็สบายหน่อยนะฮะ เดินสบายๆหน่อย นี่นะ เนี่ยเพียบเลย โหเนี่ย อันนี้เป็นร้านจำหน่ายปลีกส่งนะฮะศูนย์รวมสินค้าญี่ปุ่นมือสองก็มีนะฮะ นี่นะฮะคุณนกนะฮะศูนย์รวมสินค้าญี่ปุ่นมือสอง จำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะฮะ เพียบ นี่นะฮะ โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะฮะเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าแบรนด์เนมญี่ปุ่นนะตัวละสิบบาทเนี่ยเห็นป้ายเลยนะฮะโอ้โหตาย ชำระเงินด้านใน โอ้โหแบรนด์เนมญี่ปุ่นนะฮะ ตัวละสิบบาทเท่านั้น นี่นะฮะ เดินอ่ะเดินชมสนุกสนุกเนาะ เพลินๆนะฮะใครที่ ชอบเดินตลาดเนาะ <laughs> กระเป๋าก็สวยนะฮะกระเป๋าเยอะแยะเลยมือสองนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองนะ เปิดทุกวันนะฮะก็บอกเปิดทุกวันนะนี่ตัวสี่สิบบาทเองอะเกงยีนแล้วเนี่ย สี่สิบบาทเองฮะ โอ้สามตัวร้อย ฮะ โอ้ไอติมก็มีไอติมก็มาขายนะนี่ตรงนี้นะฮะ โอ้เกงเกงใส่เล่นใส่เที่ยวมีหมดนะฮะเกงยีน ล็อกนี้ใหญ่เว้ย ร้านอะไรอะเฮีย ร้านเฮียมานะฮะเจพร นี่มีที่จอดรถสบายๆนะฮะเก็บค่าที่จอดรถไม่แพงเนาะโอ้โหเสื้อเยอะจริง โหเนี่ยอะไรเนี่ย เรียงเป็นตับเลยนะฮะนี่ เยอะจริง อ่า นี่นะฮะ นี่ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่เยอะแยะเลยนะฮะ ชุดชั้นในเอ่ยอะไรเอ่ยเป๋า แขวนกันเต็มตรงนี้ลานจอดรถนะลานจอดรถ ไป วัยรุ่นมาเดินกันเยอะนะ โอ้ชุดชั้นในกันอย่างนี้เลยนะ สุดยอด ชุดว่ายน้ำนะฮะชุดชั้นในชุดว่ายน้ำ เพียบ ล็อกนี้มีอะไรล็อกนี้ก็เสื้อผ้านะฮะ บางที่ก็แบกกับดินขายเลยนะบางที่ก็แขวนไว้นะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพาไปเดินโครงการหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาลัดไปนะ ลัดไปได้นะฮะลัดไปได้ เอ่อโครงการสองนี้รู้สึกจะเน้นเสื้อผ้านะฮะเน้นเสื้อผ้าเนาะรองเท้านะฮะ นี่ โอ้โหบูธสวยนะฮะโอ้โหนี่ดิ โอ้โหเนี่ย สวยนะฮะ ใครที่โอ้โหแปลกๆนะฮะแปลกตาแปลกตา เยอะเลยนะฮะ เนี่ยฮะรองเท้า โอ้โหเนี่ย ร้านนี้เยอะแท้ นี่นะฮะรองเท้าแบรนด์เนมมือสองนะฮะ ใครที่ชอบนะฮะไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยนะฮะที่นี่ โอ้โห ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าเป็นกองกองนี้นะฮะใครที่ชอบค้นชอบรื้อนี่นะขึ้นมาอยู่บนกอง นั่งค้นกันอย่างนี้เลยนะฮะมาคัดอัน นะฮะถูกนะฮะตัวละห้าบาท โอ้โห นี่นะฮะตัวละห้าบาทเห็นป้ายไหมฮะ นี่นะฮะมาคัดเอาตรงนี้เลยนะฮะ โอ้โหคัดคัดแล้วก็ นี่นะฮะ หาตัวสวยๆนะฮะไปขายได้ยี่สิบสามสิบบาทสบายๆนะฮะ นี่มีร้านอาหารด้วยนะแถวนี้ อ่าใครหิวเดินเล่นหิวก็ เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปทางนี้นะฮะก็คือสามารถ ไปที่โครงการหนึ่งได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้าอีกเนี่ยมุมนี้นะฮะทางขวา นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นคัดหน่อยนะฮะคัดมาสวยๆหน่อยนะ นี่ก็โอ้โหนี่ นี่ตัวละห้าบาท นี่นะฮะ โอ้โหเสื้อผ้าทุกประเภทเลยนะฮะตัวละห้าบาท มานั่งคัดกันอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินทะลุไปโครงการหนึ่งนะฮะสามารถทะลุกันได้เนาะตรงนี้สบายๆ อ่ะมันมีทางเล็กๆนะฮะ เลาะกันได้ นี่อะไรเนี่ย เอ็น ที พี ดี Store นะฮะโอ้โหกระเป๋าสวยๆงั้นเลยว่ะ สวยนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพาเลาะไปนะฮะ